สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เป็นการเปิดตัวโครงการ TIP at PTT Station นะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทปตท นะครับและทิพยประกันภัย ซึ่งถือได้ว่าเป็นสองยักษ์ใหญ่ในการดำเนินธุรกิจนะครับปตทก็เป็นยักษ์ใหญ่ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันและพลังงาน ทิพยประกันภัยเองก็เป็นบริษัทประกันวินาศภัยชั้นนำของธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับเราสองบริษัทนั้นร่วมมือกันที่จะนำเรื่องของการประกันภัยไปสู่ประชาชนโดยจัดทำให้มีการทำประกันภัยที่สถานีบริการน้ำมันของปตทเหตุผลที่เราเลือกใช้สถานีบริการของปตทนั้นก็สืบเนื่องจากว่าสถานีบริการน้ำมันในปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนนะครับทิพยประกันภัยก็โชคดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการมาให้บริการที่สถานีบริการของปตทนะครับโดยสถานีบริการของปตทนั้นนะครับมีการกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยจำนวนถึงพันกว่าสถานีเลยทีเดียวนะครับในปีนี้เราได้เปิดให้บริการไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสถานีบริการนะครับภายในสิ้นปีก็คาดว่าจะมีสองร้อยสถานีบริการและภายในปีหน้าเราก็จะกระจายไปทั่วประเทศไทยนะครับการให้บริการที่สถานีปตทนั้นเนี่ยนะครับสืบเนื่องมาจากการที่ว่าประชาชนเดินทางมาเติมน้ำมันก็สามารถที่จะมาต่อหรือมาจะทำประกันภัยได้ที่สถานีบริการน้ำมันของปตทได้โดยทันทีนอกจากนี้เราได้มีการเตรียมทีมงานนะครับ TIP Smart Assist นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนี้เป็นผู้ที่จะคอยดูแลและก็ให้ความช่วยเหลือลูกค้าของเราในยามที่เกิดอุบัติเหตุ TIP Smart Assist เหล่านี้ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะคอยดูแลประชาชนไม่ว่าจะแบตหมดหรือว่ายางลมรั่วหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่จะให้บริการด้านของการปฐมพยาบาลนะครับสิ่งเหล่านี้เราคอยให้บริการประชาชนอยู่ตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของทิพยประกันภัยนะครับเกิดอุบัติเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือโทรไปที่สถานีบริการใกล้ท่านได้เลยนะครับสำหรับในโครงการนี้นะครับเราก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่านอกจากจะเป็นการขยายเครือข่ายการให้บริการของทิพยประกันภัยแล้วนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้เสริมให้กับสถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศไทยอีกด้วยครับสำหรับในปีแรกนี้นะครับเรื่องของเป้าหมายในการที่จะมีการรับประกันภัยภายในโครงการ TIP at ปตท Station หรือ PTT Station นั้นนะครับเนื่องจากเราเปิดตัวในช่วงของปลายปีเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กำหนดเป้าหมายสำหรับปีนี้เป็นการเฉพาะแต่เรากำหนดเป้าหมายสำหรับการดำเนินการทั้งปีเอาไว้นะครับว่าเราน่าที่จะมีเบี้ยประกันภัยในโครงการนี้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาทครับ